คลิปนี้นะฮะสำหรับ quest ไปเกาะเต่านะฮะ ซึ่งถ้าใครยังไม่ได้ทำ quest เนี่ยก็จะ ไปไม่ได้อย่างผมนี่นะครับ ก็เรามาเริ่มทำ quest พร้อมกันนะครับก็ขั้นตอนแรกนะฮะให้เรามาเมืองอวตารหรือว่าเมืองแอนของพ่อค้าก่อนนะครับแล้วก็ ให้ทำการมาคุยกับ NPC นะฮะ เดี๋ยวผมขอเดินแป๊บนึงนะครับ สำหรับเกาะเต่านะฮะ คนที่จะไปเกาะเต่าได้เนี่ย มอนเนี่ยจัดว่าเก่งพอตัวเลยนะครับ แล้วก็ผมแนะนำว่าให้เลเวลสัก 70 ขึ้นไปนะฮะ เพราะว่ามอนที่เกาะเต่าเนี่ยเก่งมากๆนะฮะ ก็ถ้าเป็นมอนถามว่ามอนเพศไหนก็ แน่นอนครับเต่า <laughs> ไปเกาะเต่าก็ต้องมีเต่าอย่างแน่นอนนะครับ นี่นะครับคือทางเข้าของ ที่เราจะไปคุยกับ NPC นะฮะ พอเราเข้ามาแล้วนะครับให้ไปด้านข้างตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ ให้เรามาคุยกับผู้เฒ่าเต่านะครับผมนี่นึกถึงดราก้อนบอลเลยทีเดียว ก็อันแรก enter enter ไปนะครับผม แล้วก็เขาจะไปเกาะเต่ายังไงนะฮะ หลังจากคุยเสร็จแล้วนะครับให้ไปคุยกับตรงท่าเรืออีกทีนะครับผม นี่นะครับจาก ตอนแรกที่เราคุยนะฮะจะเห็นว่าจะไม่มีบทสนทนาให้เลือกอย่างนี้นะครับ ก็พอตอนนี้มีแล้วก็ เลือกอันที่2นะครับเราต้องจ่ายเงินทั้งหมด 10,000 เซนนี่นะครับผม ก็จ่ายเลยนะฮะ อันนี้เป็นด้านนอกของเกาะเต่านะครับ ตรงนี้เป็นท่าเรือ ทางกลับนะครับผม คุณจะเห็นว่าจะมีจุดแดง อยู่ตรงนี้นะฮะ จะเป็นทางเข้าเกาะเต่านะครับ ตอนนี้เราอยู่เหมือนด้านนอกนะครับผม ซึ่งด้านนอกก็จะมี monster แมงปอตัวนี้นะฮะ แล้วก็ ผมเดินแป๊บนึงนะครับ นี่ครับก็จะมีกระต่ายด้วยนะครับผมอันนี้เขาทำอะไรกัน ผมไม่รู้นะฮะ วางค่ายกลอะไรหรือเปล่า ต่อไปจะเป็นค่ายกลดักมอนนะครับผม <laughs> แซวเขาหน่อยนะ <laughs> นี่เป็นค่ายกลอะไรกัน <laughs> นี่นะครับมอนกระต่ายนะฮะ ผมไม่รู้ว่าเก่งแค่ไหนนะฮะ ก็มีแมงปอ มีกระต่าย มีตัวหนอนตัวนี้นะฮะ การ์ดแมงปอเนี่ยราคาเนี่ย 4M น่าจะได้นะครับผม แล้วก็ ตัวกระต่ายนี้จัดว่า drop ของแพงเลยทีเดียวนะครับ การ์ดแมงปอนี่เป็นเซต hunter นะครับผม เป็นหนึ่งในเซต hunter นะครับ ก็ drop ของดีเลยนะครับเนี่ย ช่วงเนื่องจากตอนนี้นะครับ มีกิจกรรม คูณ EXP 150% นี่นะฮะ ตามที่ขึ้นนี้นะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆรีบมา เก็บเลเวลกันนะครับผม อ๋อตัว ไอตัวหนอนนี้ drop น้ำยาเอนดูด้วยนะครับ เป็น น้ำยาที่ทำให้เราเวลาโดนตีเราจะไม่เกิดอาการกระตุกนะครับผม แมงปอเยอะนะฮะ เดี๋ยวโอ้ยโดน500เลยนะครับ จัดไว้แรงนะครับผมเนี่ย โอ้เยอะจริงๆนะครับมอนขนาดแค่อยู่รอบนอกนะครับเนี่ย กระต่ายเก็บของกูหมดเลย โอ้ยเยอะจัดไม่ไหวแล้วครับ ผม ไปก่อนดีกว่า เยอะเกินนะ เดี๋ยวผมขอเดินเข้าไปข้างในแป๊บนึงนะฮะ รู้สึกจะหลงเล็กน้อยนะครับ เนื่องจากผมไม่ค่อยได้มาเกาะเต่านะฮะ นะครับนี่นะครับ คลิกไปโดนกบแดงนะฮะ นี่นะครับเราเข้ามา เหมือนชั้นแรกของเกาะเต่าก็จะมีเต่าเขียวนี่นะครับเต่าน้ำแข็งนะฮะ ชั้น2นะผมลองไปชั้น2ให้นะฮะ ดวงดีนะครับผม แต่ผมไม่มั่นใจว่าผมจะสู้ไหวหรือเปล่านะ นี่นะครับเต่าน้ำแข็งจะโจมตีแล้วก่อนแล้วก็มีเต่านินจาโอ้ยโอ้ยโอ้ย เหมือนเต่านินจาเราจะสู้ไม่ไหวนะฮะ <laughs> ก็ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเลเวล70ขึ้นไปเนี่ย หรือจะ75ขึ้นไปเนี่ยผมแนะนำให้มาเกาะเต่านะครับเนื่องจากEP ที่ดีแล้วก็การ์ด เต่าแต่ละตัวเนี่ย เป็นเซตของ Assassin นะครับผม สามารถขายได้แพงเลยนะฮะ แล้วก็ไอเทมที่ดับจากเต่า นี่ก็แพงเหมือนกันนะครับผม แต่ก็ อย่างที่เห็นนะฮะว่าเต่าตีแรงนะครับ ก็อยากให้ระวังเรื่องจุดนี้ด้วยนะครับผม ก็ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช anel เราด้วยนะครับ